แข่งนิชากับ JR
อันนี้ไหนพายหน่อยสิหนึ่งสองหนึ่งสอง
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจันทบุรีมีกิจกรรมพายซับอยู่หลายที่เลย คลิปนี้เราจะพาเด็กๆไปเปิดประสบการณ์พายซับกับน้องหมาน้องแมวที่คลองบางกะจะจังหวัดจันทบุรี เราเลือกแพ็กเกจพร้อมอาหารเช้านะครับ เด็กๆ 550 ผู้ใหญ่ 1,000 เป็นแบบ private ส่วนตัวมากๆ ตลอด 2 ชั่วโมง พร้อมอาหารเช้าท้องถิ่นแบบนี้ เพื่อนๆสามารถจองคิว และเช็คช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงก่อนที่ SUPscribe จันทบุรีได้เลย เริ่มต้นกันที่อาหารเช้านะครับ เราเติมพลังกันก่อน เสร็จแล้วก็เดินย่อยเล่นกับน้องๆ พนักงานต้อนรับที่นี่จะเป็นเจ้าน้องเหมียวแล้วก็น้องหมา น้องๆไม่ดุเลยทุกคนน่ารักมากๆ ถึงเวลาออกเดินทางทุกคนใส่ชูชีพแล้วก็เลือกไม้พาย ที่นี่มีชูชีพให้นะครับ แต่ว่าเด็กๆสามารถเอามาเองจากบ้านจะพอดีกว่านะครับ เอาจริงๆ เราไม่คิดว่าเด็กๆจะชอบกิจกรรมนี้เลยนะครับตอนแรกๆ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่กิจกรรมสำหรับเด็กผู้หญิงสักเท่าไหร่นะ แต่ต้องบอกเลยว่าน้องหมาน้องแมวทำให้การพายซับในครั้งเนี้ยเป็นทริปที่ดีมากๆสำหรับเด็กๆ เด็กๆชอบมากๆเลยครับ อ๋อลืมไปสำหรับทริปที่เรามาพายเรือกันนี้นะครับก็จะมีพี่เสือกับพี่นุชคอยเป็นไกด์แล้วก็เราจะได้รูปสวยๆจากพี่เสือซึ่งจะถ่ายให้ฟรีนะครับแต่ว่าจะส่งให้ช้าหน่อยนะครับรูปที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยครับกลับขึ้นมาบนฝั่งนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยเดินสำรวจนะครับที่นี่ก็ยังเป็นร้านกาแฟด้วยแล้วก็เป็นร้านพลอยด้วยนะครับวันนั้นเราไปเจอคุณยายเจ้าของร้านนะครับให้พลอยเม็ดเล็กๆ ให้เด็กๆเป็นที่ระลึกก่อนกลับบ้านด้วยนะครับน่ารักสุดๆเลยใครมีโอกาสไปเที่ยวจันทบุรีนะครับลองไปเปิดประสบการณ์พายซับที่คลองบางกะจะที่ SUPscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ